ทุกคนทุกท่านนะครับสาธุสาธุขอทางให้หลวงปู่ด้วย สาธุ ขอทางให้หลวงปู่ด้วยครับ
เคลียร์ทางครับเคลียร์ทางแล้วครับมานิมนต์เลย
ขอทาง ไม่ต้องใกล้ชิดหลวงปู่นะครับไม่ต้องใกล้ชิดหลวงปู่นะ ไม่ต้องใกล้ชิดหลวงปู่นะสาธุจ้ะสาธุแค่นี้ก็ได้เห็นเป็นบุญตาแล้ว ได้เป็นบุญตาสาธุจ้ะสาธุ
ขอทางเลยนะครับ
ขอทางพระเดชพระคุณ พ่อสุริยันไทย
ขอทางนะครับ
ตรงนี้เลยจ้ะสาธุสาธุ
ค่อยๆลงค่อยๆลง
ขอทางขอทางพ่อแม่ครูบาอาจารย์นะ เอาอิ่มอกอิ่มใจ เป็นบุญ
ติดตามด้วยอาจารย์ยันนะครับวัดป่าวังน้ำเย็น นะครับเดินทางกลับนะครับ
ติบน
พระอาจารย์สมพรครับขอนิมนต์พระอาจารย์
อาจารย์
สมพรนะครับ
ครับอาจารย์พระครูสมจิตนิมนต์ประพรมน้ำมนต์ให้ญาติโยมนะครับ อาจารย์ คณะกรรมการเก็บต้นดอกเงินเด้อการ คณะกรรมการน้อมส่งหลวงปู่สาธุ สาธุ สาธุ รวยรวยเฮงเฮงเด้อญาติโยมทั้งหลาย ส่วนในมณฑลพิธี มาดูแลหน่อยนะครับ ไม่อนุญาต บุคคลภายนอกมานะ ช่วยดูหน่อย โดยเฉพาะ วัตถุมงคลนะโดยเฉพาะวัตถุมงคลของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่ยังไม่ได้เอาออกเดี๋ยวควร ให้เจ้าหน้าที่ เจ้าหน้าที่ดูแล มาเอาหลวงปู่ นะครับ
หลวงปู่สมศิษย์นะครับวัด ป่าสันดารามครับ
สาธุจ้ะ สำหรับวัตถุมงคลให้เจ้าหน้าที่ดูหน่อยนะดู นะครับไม่ให้ นอกเข้ามา ตอนนี้มีวัตถุมงคลเนื้อเงินนำฤกษ์เดี๋ยวจะให้ท่านนายกกล่องประมูลด้วยบริษัทเอ๊ะบริษัทเอ๊ะ มีเจ้าเหรียญก่อน29
เหรียญเงินมี29เหรียญ
เหรียญ นำฤกษ์
ตอกนำฤกษ์นะครับวันนี้ใครอยากได้ เนื้อเงินรุ่นราชาโชค
โอ้ยซื้อแต่สุดยอดเลยเหรอ
พระครู
พระโชติธรรมวงศ์
ด็อกเตอร์
โอ้ เตรียมตัวประมูลเหรียญเนื้อเงินตอกนำฤกษ์มีแค่29เหรียญตอนนี้ขออนุญาตให้ ที่พ่อแม่ครูอาจารย์เอาวัตถุมงคลเข้ามาเสกให้ออกก่อนนะบุคคลภายนอกอย่าเพิ่งเข้ามาให้
เปิดพระครู หลวงพี่ครับเปิดเลข9ก่อนเลยนะ
ใครเปิด ผมบอกหรือใคร
ไม่ประมูลเบอร์9ประมูลเบอร์9ก่อน
ใคร โอ้ ประเมิน ใครจะประมูลเบอร์9เหรียญเงินนำฤกษ์เหรียญรุ่นราชาโชคเตรียมตัวไว้เลย สำหรับวัตถุมงคลตอนนี้ให้เจ้าหน้าที่เอาออกก่อนนะอย่าเพิ่งใจเย็น สำหรับวัตถุมงคล ต่างๆก็ให้กรรมการมาดำเนินการนะตอนนี้มาดำเนินการนะ
ปุ๊บอยู่ไหนปุ๊บ ปุ๊บไว้ แล้วก็คณะทีมงาน มาช่วยพูดหน่อยแล้วลูก ครับอยู่ไหน
โอ้ ป้าอาจารย์นึกแก่ อาจารย์ไม่ใจเลยว่าอาจารย์ผมถึงไม่ใจเลยว่า คนเป็นมือนะครับเพื่อนอ่าน
ของ เจ้าเอาวัตถุมงคลพระเจ้าไปออกก่อนนะ
ใจเย็นเลยใจเย็น
เดี๋ยวก่อน ให้เอาวัตถุมงคลของข้างนอกไปก่อนออกจากพื้นที่เดี๋ยวก่อน
หมดแล้ว
แล้วจัดสรร เพิ่นอยากบูชา
หลวงพี่จิ้ม เก็บออกเลยใบสีเก็บออกตั้งใช้ก่อนก็ได้ ตั้งใช้ก่อนก็ได้ สายสิญจน์ก็ออกเลยสายสิญจน์ก็ออก ดูแลกล่องดูแลกล่องเด้อดูแลกล่อง ดูแลกล่องหลวงปู่ศิลา หลวงปู่ศิลารูป เหมือนองค์เล็ก นั่งหน้ารถ อันนี้ก็เก็บไว้ก่อน เก็บไว้ก่อนเด้อ อันนี้ก็ของเรา เก็บไว้ก่อน ใช่เก็บไว้ก่อน มีคนอยากได้ที่ก่อน
เดี๋ยวส่งปูกัน เดี๋ยวครับเดี๋ยวครับ
ไปไกลกว่า